Yeah, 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 what's up everyone? Welcome to D J Ten Smith Channel. Yeah สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ episode ครับ LightSaber ของ Ezra Bridger Rebels ตัวน้อยของเรานะครับ LightSaber เวอร์ชันแรกของ Ezra นะครับ ใครที่ติดตามมาจาก อี พี ที่แล้ว LightSaber ของ Ahsoka นะ แล้วก็บอกว่านี่เลยครับ จัดมาเรียบร้อยแล้วกับ Ezra Bridger LightSaber ค่ายเดียวกันเลย NEOSABERS นะครับผมนะ พ่วงมาด้วยเลยนะ มีปัญหาตั้งแต่คราวที่แล้ว แล้วก็เลยต้องจัดอันนี้มา ยังไงก็ต้องจัดอยู่แล้วเพราะว่าอยากได้นะครับผม ไปกันเร็วๆเลยนะ เคสเหมือนเดิมนี่เลยนะครับ วูฟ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 ู นะกล่องไม้คิวสนุกนะครับ ค่าย custom ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล่องแบบนี้แหละ แล้วแต่ว่าค่ายไหนก็จะสกรีนโลโก้ตัวเองลงมาปุ๊บเปิดมาข้างในก็แน่นอนมีพวกอุปกรณ์นะ ที่คงที่ไขสายชาร์จนะครับ จุกปิด คู่มือ มีขาตั้งอะคริลิกนะ มีนี่เลย blade มาให้หนึ่งอันพร้อมเรียบร้อย และแน่นอนครับกับ LightSaber Ezra Bridger ห่อมาแบบนี้ตอนแรกอะแอบงงเพราะว่า เฮ้ย ทรงมันประหลาดใช่ไหมอย่างที่เรารู้กันมันจะใส่เคสอย่างนี้มาได้ไง พอส่งมาเป็นเคสแบบนี้ เฮ้ย ถูกหรือเปล่า แล้วพอเปิดออกมาถูกแต่ทำไมมันเล็กจัง เออ ก็เลยไปหารูปดูเทียบนะครับ มีสเกลเทียบอยู่ เราก็ลืมไปเพราะว่าเอสราตอนนั้นมันเด็กน้อยอ่ะ มันก็ทำเป็นเหมือน lightsaber ด้ามเล็กนะ มันก็เลยเล็กกว่าฮิ้วด้ามอื่นๆของ jedi รุ่นใหญ่นะครับผมก็สเกลก็น่าจะถูกต้องละแบบนี้นะ แกะไปคุยไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผม ใครอยากได้ก็ไปดูบนเว็บไซต์ NEOSABERS เอา หรือว่าใครอยากดูค่ายอื่นก็ไปลองดูกันนะ มันมาจากพี่จีนเหมือนกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้นะครับงาน custom ราคาอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า เหรียญนะ มีโปรลดราคงลดราคาอะไรไม่รู้ด้วยนะ ตอนนี้คริสต์มาสนะ เข้าไปดูมาเมื่อกี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยแต่นะมันจะมีหลายรูปแบบ อันนี้ก็คือแบบที่เป็นเขาเรียกว่า อาร์ จี บี ธรรมดาตัวถูกสุดนะ มันจะมีตัวเป็น Neo Pixel อะไรของเขาอันหนึ่งไม่มี Proffie นะรุ่นนี้ แล้วก็จะมีเลือกความยาวของ blade ได้นะ ว่าจะเอานะมี สาม ขนาด แล้วก็จะมี blade แบบพิเศษ อันนี้ Simple Blade นะครับ ธรรมดา มันจะมี Lava Blade ที่แบบว่ามีลูกเล่น แล้วก็จะมีอันนึงเป็นเลขอะไร Symmetry Crack อะไรไม่รู้อีกอันนึงแบบตัวแพงขึ้นไปอีกอะเดี๋ยวนี้ ก็แล้วแต่ว่าอยากได้แบบไหน ราคาก็ up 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 ขึ้นไปเรื่อยๆ มีค่าส่งด้วยนะครับอ่า NEOSABERS Kit กล่องละ สามสิบเก้า เหรียญ ยู เอส ก็พันกว่าบาทค่าส่งแล้วก็โดนภาษีอีกประมาณ สองพัน นิดๆ เออ นะ แล้วแต่ราคาของของที่ส่งมา เบ็ดเสร็จก็หมื่นกว่าบาทครับผม <laughs> แต่ Ezra Bridger เล่มนี้ยังไม่มีค่ายที่เป็น license ผลิตเลย Hasbro ก็ยังไม่ทำ Disney ก็ยังไม่ทำนะครับพวกค่ายที่เป็น Replica อี เอฟ เอ็กซ์ นู่นนั่นนี่ก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน มีจะทำออกมาก็จะบอกว่าตอนนี้เป็นแบบ Ezra เล่มใหม่นะ ก็คือตอนนี้จัดให้เรียบร้อยจากซีรีส์ Ahsoka ที่เราได้ดูกันนะครับผมก็ เล่มที่สองของ Ezra ก็ตกไปเป็นของซาบีนนะ Hasbro ก็จะปล่อยออกมาปีหน้านะ Disney ก็เหมือนจะทำแล้วเหมือนกัน ก็ pre-order ไปแล้วเหมือนกัน อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นซาบีน lightsaber ไปเรียบร้อย แล้วก็ Ezra กลับมาเวอร์ชันคน สร้างใหม่กลายเป็น lightsaber ของเคนนนะเดฟก็จัดให้เพราะว่าเคนนคงไม่ได้กลับมาแล้วนะก็อย่างน้อยเอา lightsaber กลับมาก็ยังดีก็ดีก็ดีก็รอดู Ahsoka ซีซั่นสองกันต่อไปนะว่า Ezra ใช้ lightsaber อันใหม่ของเคนนก็คงมีคนทำออกมาขายอีกเหมือนเดิม ค่าย custom มีหมดเรียบร้อยแล้วนะ ใครอยากได้นะจากซีรีส์ Ahsoka ไม่ว่าจะของท่านลอร์ดเรของชินของ Inquisitor มากันครบค่าย custom นะครับอ่ะแกะออกมาแล้วเรียบร้อย ถ้าเกิดใครเป็นสายช่างเนี่ย เคยลงรูปไปในกลุ่ม Star Wars เหมือนกันไปหยิบมาแกล้งถ่ายรูปว่าคือ lightsaber ของ Ezra นะ ใครเป็นสายช่างจะบอกว่า ไอเนี่ย มันแม็กยิงลูกปืนนี่นะปุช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 นี่เลยครับผมแม็กยิงลูกปืนหมื่นกว่าบาท <laughs> สวยดีนะ ตั้งแต่ตอนดู Rebels แล้วก็ชอบ lightsaber เล่มนี้มากนะ Ezra สร้างออกมาตอนนั้นก็ลองโว้ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เออ เป็น lightsaber เป็นดาบแล้วเป็น blaster ยิงได้ด้วย โคตรเท่เลยนะครับ นี่เลยนะ วัสดุก็เป็นเหมือนอลูมิเนียมนะ เหล็กผสมกันมาเนี่ยแหละ น้ำหนัก ก็ หนักไหม ก็ประมาณ hilt ด้าม lightsaber ทั่วๆไปนะครับ ด้ามมันเล็กอย่างที่บอกจับตรงนี้ อืม ก็ถนัดมือเลยนะ มือเราไม่ได้ใหญ่เข้าได้ไม่ติด ถ้าเกิดใครมือใหญ่ๆ ตรงนี้ก็อาจจะแบบติดตรงนี้แต่เนี่ยแหม พอดีเลย ฟุบฟุบฟุบนะสวยงามนะครับ สีลงมาก็นี่เลยมีแบบว่า anodize นะ เขียวๆ ตัดบัดเงาเงินเงินนะดำดำลูกเล่น สวยดีนะ ตรงนี้ก็แน่นอนใส่ใบดาบนะครับ เดี๋ยวต้องขันสกรูหกเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีปุ่ม power มันก็จะประหลาดหน่อยอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันต้องเป็น blaster ใช่ไหมจับเหมือนปืนนี่ แล้วก็จะมี ตรงนี้จะลุ้นว่านี่แหละ มันมีไฟแบบ แอล อี ดี ไหมแหมแต่ถ้าเกิดอนาคตอีกหน่อยมันยิงแล้วแบบปู้มีแสงเลเซอร์ออกมา มันจะเท่มากเลยนะ <laughs> แต่คงเป็นไปได้ยากลำโพงน่าจะอยู่ตรงนี้ดูซิหมุนเลยฟึบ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  ใช่แล้วครับ นี่คือลำโพงนะ ชาร์จแบต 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 อันนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย อันนี้แขวนเข็มขัดห้อย หมุนยังไงอันนี้ โห ได้มานานจัดกดเปิดแบตน่าจะหมดครับไม่ติดตอนนี้ หมุนไขเนี่ย ออกไปเรื่อยเลย ดึงไม่ออกหารูชาร์จ ยู เอส บี ไม่เจอนะ สรุปมันมีตรงเนี้ย ถอดสกรูออกไปเรื่อยๆ ขันออกไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องมาขันอันนี้ออกอีกอันหนึ่ง นะ เพื่อที่จะต้อง เอาไอตัว bracket อันนี้ออกมา แล้วเหมือนว่า ยู เอส บี ที่เสียบสายชาร์จอะมันอยู่ข้างใน เออ เดี๋ยวลองขันออกมาให้ดูกัน นี่แหละ ฟึบ แล้วก็จะต้องเอาอันนี้ออก เจอแล้วครับ รูเสียบสายชาร์จ ยู เอส บี แม่ ยังไม่ทันเล่นเจอจุดไม่ชอบก่อนแล้ว <laughs> เพราะว่าขัน สามสี่ ตัวเลยนะ กว่าจะเจอชาร์จได้นะครับ ออกมาอันนี้ก็ไม่มีการโชว์ข้างในระบบไม่เห็นแบตเตอรี่ แต่มันก็ต้องมีวิธีถอดมันออกแหละนะ ความจริงมันน่าจะแบบเอารูชาร์จไปแบบว่าอยู่แถวเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย เออ ง่ายๆแบบว่าซ่อนเปิดฝามาแล้วเสียบอะไรเงี้ยจะแจ๋วกว่า อ่ะ เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาลองระบบให้ดูกันครับผม เอาละครับชาร์จแบตมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่เต็มนะ เอาแค่เปิดติดรีวิวให้ดูก่อนนะ ก็กดปุ่มค้างปุ๊บมันก็จะติด
Steady.
นะ มันก็จะมีโหมดต่างๆนะครับผมนี่เลย เดี๋ยวให้ดูคู่มือตอน Ahsoka ไม่ได้ให้ดู Xeno อาร์ จี บี นะครับ อันนี้ไม่ใช่ Xeno Pixel นะ ก็เนี่ยมันจะเป็นกดปุ่มแล้วก็มันจะบอกว่ากดค้างกี่วิ แล้วก็จะมี แอล อี ดี Flash แต่ของ Ezra Bridger เนี่ยมันไม่มีเหมือนของ Ahsoka เลย ปกติตรงปุ่มอ่ะมันจะมีเหมือนไฟ แอล อี ดี นะบางรุ่นพอกดค้างปุ๊บมันจะมีไฟ แอล อี ดี กระพริบตามที่เขาบอกเนี่ยว่ามันจะ flash อ่าเนี่ยหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งอะไรแบบนี้ตามกี่วิที่เรากดนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีจำเอากดค้างกี่วิทำอะไรนู่นนั่นนี่เปิดปิดยังไงโหมดนู้นโหมดนี้นะ อันนี้กดแล้วตอนนี้
Standard mode.
ตอนแรกนึกว่าจะมีไฟกระพริบตรงนี้แทน มันไม่มีไฟขึ้นแสดงว่าไม่มีไฟ แอล อี ดี ใส่มาในนี้นะเนี่ยแม่แอบเสียดาย ตอนนี้เปิดแล้วนี่เลยครับ นี่ เป็นไฟฉายเรียบร้อยนะ
Low battery. Please recharge.
อ่าบอกให้ชาร์จแบตแล้ว ตายแล้วตายแล้ว อ่ะรีบใส่ใบรีวิวก่อนเลยแล้วกัน
Power on.
สีแดง เอฟเฟกต์ warning flashing เนี่ยเสียดายเลยเนี่ยเสียงปืนยิงตอนแรกกะว่าถ้าเกิดมันมีไฟออกมาหน่อยมันก็จะเท่มาก
The Master.
สีเขียว The Master ครับ
The third hunter. The knight. Volume high.
เอาละครับผมก็ประมาณนี้เลยคล้ายๆกันเลยนะระบบนะ มันจะมี Proffie ที่แบบว่าสามารถใส่เสียงเพิ่มเข้าไปเองได้นู่นนั่นนี่ตั้งโปรแกรมอะไรเงี้ยรุ่นขั้นเทพนะครับ ก็ลองดูกันชอบแบบไหน แต่อันนี้ผมจัดมาเพราะว่าด้ามเลยนะ ก็ Ezra Bridger ไม่เหมือนใคร unique สุดๆ นะครับ ใครที่เป็นแฟน Ezra หรือว่า Rebels นะ เล่มนี้ต้องมีในคอลเลกชัน <laughs> แต่ถ้าเกิดแบบไม่อยากได้งาน custom ก็รอก็รอไม่รู้เหมือนกันว่าค่ายไหนจะผลิตออกมาที่เป็นแบบ license นะครับ ของแท้นะ ก็ลองไปจัดดูกันลองดูนะ ไม่จำเป็นต้อง NEOSABERS ก็ได้มี Art Saber มีอะไรอ่ะ อีกหลายค่ายนะ อย่างที่รู้กันนะครับ ให้พูดชื่อค่าย custom ทั้งหมดตอนนี้เยอะเหลือเกิน <laughs> เล่มต่อไปรอดูเลยครับ เด็ดมาก เด็ดมาก ได้มาแล้วกำลังเดินทางมานะครับผมก็รอติดตามชมกันได้เลยที่นี่นะครับ May the Force be with you.